สวัสดีค่ะ เขาว่ากันว่านะคะกำลังใจที่ดีนั้นมาจากจิตใจที่ดีค่ะ ส่วนจิตใจที่ดีนั้นก็มาจากการที่เรารักษาศีลแล้วก็ทำสมาธินะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมโครงการดีๆค่ะ ที่มีชื่อว่าทำดี 101 วัน เพื่อบูชาคุณพ่อแม่ และสานต่อปณิธานของท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ สำหรับโครงการนี้เขาทำอะไรกัน โครงการนี้ค่ะเขาก็จะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้าร่วมสวดมนต์ทำสมาธิในทุกเช้าและทุกเย็นของทุกๆวันนะคะ เป็นจำนวน 101 วันค่ะ สำหรับในช่วงเหตุการณ์ปกตินะคะ ดิฉันก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงเดินทางไปทำบุญและปฏิบัติธรรมที่วัดกันตามปกตินะคะ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นปฏิบัติธรรมออนไลน์นะคะ เพื่อเป็นการอยู่บ้านสร้างสุขและรักษาใจโควิดนะคะ ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิด้วยกันนะคะ สำหรับการทำสมาธินั้นก็เพื่อเป็นการสะสมพลังจิตค่ะ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะ นอกจากนั้นพวกเรายังได้ร่วมกันนะคะ สวดมนต์เจริญเมตตาจิต เพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเราเอง ครอบครัว และประเทศชาตินะคะ เพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ พวกเราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมค่ะ และคณะสงฆ์จากทางวัดเทพเจติยาจารย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาเป็นผู้นำสวดมนต์ทำสมาธิ และให้ธรรมะดีๆในทุกๆวันค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมสวดมนต์และทำสมาธินะคะ สามารถร่วมได้ 3 ช่องทางเลยนะคะ คือ 1. ทาง YouTube ค่ะ 2. ทาง Facebook 3. ทาง Zoom Meeting ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook ของทางวัดเทพเจติยาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะเข้ามาสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มกำลังใจและทำให้ทุกท่านนั้นมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขออนุโมทนาบุญและต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ